เอ้มสวัสดีครับ อ่า พบกับผม โอเว่นเอ็ดเช่นเคย ส่วนนี้วันนี้ก็ห่างหายกันไปยาวนานเลยนะครับทุกคน เนาะเดี๋ยวปรับแสงแป๊บนึงนะครับ เสียงดังยังวะ ได้ยินกันไหมเนี่ย ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินกันไหมครับ อ่าวันนี้จะดูกันว่า อันไหนเป็นของแรนะครับ อันไหนเป็นของแร คิดว่าไหนของแรไม่รู้ทุกคนก็ช่วยกดไลค์ให้ผมด้วยนะ ไม่ค่อยจะมีหัวใจเลย ก็เริ่มจากของแรก่อนเลยนะครับ เอาเลยอะ ท่าทางเรื่องอย่างแรกเลยเป็นท่าทางนะ เราคิดดูว่าท่าทางไหนที่บอกว่าไม่ค่อยจะมี วางขายนะครับแต่ผมก็มีอันนี้ อันเดียวเดียวเจมแจกมันไม่วางขายและแถมมากรอบทองด้วย โถโทษทีจังแล้วก็ ที่ไม่นำกลับมาขายนะอันนี้ครับ กระเป๋าเจนอสมันเป็นกระเป๋าจากภารกิจของวันพันแมนเราจะนำกลับมาเขาจะไม่นำกลับมาขายนะ หรือว่าคาดเดางั้น อันนี้เฝ้าซุ่มยิงไม่น่ากลับมาขาย อันนี้ไม่น่ากลับมาขายแล้วครับ The Place Magical Bunny น่าจะไม่น่ากลับมาขาย ปาเป้ทรชน ไม่รู้นะนะไม่นำกลับมาขายนะครับ ก็ไม่มีนำกลับมาขายก็ หนึ่งสองสามสี่เดี๋ยวเป็นไอ้ตุ้มยิงนะครับอันนี้มันยังไม่ดาวน์โหลดมันยังมีขายอยู่บ้าง นะครับ เอาละแล้วเราไปลองดูกล่องศพกันครับกล่องศพบูยาบ็อก กล่องศพทอคิซิเคต กล่องศพเคแล้วก็สองแล้วก็สามกล่องนี้เลยครับ กล่องที่ไม่กล่องที่ไม่นำกลับมาขายแต่กล่องนี้ มีให้ซื้ออยู่นะ กล่องนี้ก็มีให้ซื้ออยู่ ส่วนกล่องนี้ก็ อาจจะวางขายในอนาคต น่าจะมีขายอยู่ต้น สกินรถนะครับ อันนี้แจกฟรีแจกฟรีและแถมไม่นำกลับมาขายให้มันแล ขับได้ดีด้วย เนี่ยของแรงก็ ไม่ค่อยเยอะนะของสัตว์สายฟรีนี่ มาดูไอ้บอร์ดดีกว่าอันนี้ไม่นานก็ขายครับเป็นกิจกรรมของวันที่ยี่สิบเก้าที่ได้รับชุดอะไรวะที่ที่มันให้เลือกสกินปืนนะครับ ระหว่าง เอ เอ็ม แปด สีเหลืองกับลูกซอง ลูกซองสายฟ้าครับใครเลือกอันไหนไม่รู้นะจำไม่ได้ แต่ผมเลือกลูกซองสายฟ้า อ่า อันนี้สามปีอันนี้อันนี้ของวันเกิดพี่ฟ้าเขาแจกครับ อันนี้ก็แรมกันนะกรรมแรมเพจนะด้วยหรือเปล่าวะ อันนี้ไม่รู้น่าจะเป็นกิจกรรมกระต่ายหรือเปล่า ผมได้มาจากไหนไม่รู้ อันนี้ไอ้บัตไฟนี่ยังจะมีคนน่าจะน่าจะกลับมาวางขายนะจะเห็นอยู่ วางขายอยู่ บูยาวิกเตอร์ไม่วางขายแล้วครับ มันเป็นกิจกรรมแจกไฮเปอร์ไดก็กิจกรรมแจกเหมือนกันครับไม่วางขายอันนี้วางขายครับ กะไว้มันมามันต้องวางขายฮ่าลมนี่แหละไอ้ผมกะไว้เลย มีอยู่ประมาณ ที่ว่าจะไม่นำมาวางขายหนึ่ง ไม่ใช่ไม่ใช่ สองสามสี่ ห้า ครับ ห้าห้าวางอันนี้ยังอยู่มีแค่สี่อันที่ไม่ไม่ไม่นำกันมามาวางขายนะครับนี่แหละตอนนี้ ยังยังไม่รู้แต่อันนี้วางแน่นอนอันนี้อันอะไรนี่ผิดผิด ตอนนี้มีแน่นอนครับต้องวางแน่นอนครับส่วน พื้นหลังที่ พื้นหลังที่ผม มีบอกว่าตำนานตำนานก็คือ พื้นหลังแรงครับที่ว่าจะหาซื้อไม่ได้เพราะเป็นมันต้องใช้ฝีมือซื้อเท่านั้น ขามโคตรของจองเลยผมก็มีถึงประมาณไดมอนด์นะ บางซีซั่นก็ไม่ถึงได ซีซั่นบางซีซั่นนี้ไม่ถึงไดนะผมผมผมตอนนี้ใช้เป็นของแพลตินัมครับ ส่วนของกิจกรรมนี่เนี่ยนี่นี่ของกิจกรรมครับ นี่บูยาดี แบทเมจินนี่นี่เป็นของกิจกรรมนี่ของไฮเปอร์ไลน์ก็ของกิจกรรม คิดมาสองพันยี่สิบ ของกิจกรรมเหมือนกันอาร์ติสตราจะมีคนวางขายนะครับ อันนี้ก็ของโครโนยังขายแม็กซิมนี่หายากเพราะมันต้อง เล่นให้ได้ได้หกเลเวลหกถึงจะเอามาให้ได้นะส่วนอันนี้ก็สอนเทไซแล้วก็ในสารบาป ยัง แล้วก็แลนะครับแลบ้างอันนี้แน่น่าจะแลสุดเลยมั้ง เพราะ ไม่เคยเห็นวางขายเลยนะ ใช่นี่ผมพูดจริงๆไม่เคยวางขายผมว่าอันนี้แลสุดแล้วล่ะ เพราะเป็นแผ่นแบบว่าได้แรกๆเลย แต่ผมใช้เป็นของแพทก่อนแพทแนะนำนะส่วนรูปนะครับ อันนี้แลครับ รูปของเกี่ยวกับพรสวรรค์นะแล แล้วก็ เทสบาบแล นี่ ไอ้ซ้ายก็แลนะ นี่นี่นี่ส่วนขั้นนะครับเรามาดูกิจกรรมกิจกรรมเป็นไฮเปอร์ไลน์ ของแรมเพจกิจกรรมสามปีฟรีไฟเออร์ ก็ บูย่าไปแล้วนะ เกี่ยวกับคริสต์มาสที่มันนำมาแจกนะ แล้วก็ของตัวปลดล็อกตัวละครนี้ทำยากนิดนึง มันก็ทำง่ายมันก็ทำง่ายนะครับแค่ เข้าไปรับ แค่เข้าไปรับตัวละครแค่นี้เองครับ อันนี้ หายากมากเพราะมันเป็นของกิจกรรม ซี อาร์ เซเว่น แล้วก็เกี่ยวกับขั้นครับนี่ขั้น ผมน่าจะขั้นทันขั้นนี้มั้งครับเพราะอัดเก่าผม ไม่ได้เล่นแล้วตอนเนี้ย เนี่ยหลายอันเลยนะขั้น นะครับ เมื่อกี้แหละครับไม่ต้องห่วงตกใจ นะครับตา ไม่ต้องห่วงมันมีสามอันนะครับตาเนี่ย อ่ามาถึงด้านสุดดีกว่า ชุดที่ว่าคิดว่าน่าจะจะแลจะแลจะแลนะครับ เริ่มจากผู้ชายก่อนเลย ชุดนี้ดีกว่า ชุด พูดว่าแลไหมครับ แต่มันเป็นของที่แบบว่าแจกฟรี แล้ว ไม่วางขายโดยแบบว่าไม่วางขายไม่ไง คือมันต้องไปหา คริสตัลแรกครับและคริสตัลมหายากด้วยอันนี้แลอยู่แล้วเพราะมันเป็นของสายฟรีเขามาแจก
ไปไปไหนเอาเดี๋ยวไป
อันนี้
เฮ้ย
กิจกรรมของยมทูต
เป็นไง
อันนี้ชุดโกชุดโกรู้ดูดีก็ประมาณ ชุดโกนี่ก็
มีอะไรเข้ามามั่ง
ไม่มีไม่มี อันนี้ก็แลครับเพราะเพราะเขาคือคนที่ในของเราหมวกนี้ไม่ค่อยจะแลครับ เรามีวางขายครับ
ไม่มึงอัดคลิปอยู่ใช่ไหมเนี่ย
แว่นตาแล แว่นตาไม่แลมีวางขายอยู่
ไม่มึงอัดคลิปใช่ไหมเนี่ย
อันนี้แล
กูรู้เลยว่ามึงอัด
แลไม่นำกันมาขายนะลองคิดดูดีๆ
กูว่าอะไรเงี้ยมึงอัดคลิป
เพราะมันแจกฟรีแล้วมันไม่มีวางขายช่วงนี้ไม่เห็นมีวางขาย อันนี้น่าจะเป็นของ
คลิป
โก
หาย
หรือเปล่าวะ
ฮะ
ของโกรอยอน
อะไร
นี่แหละ
อะไร
ชุดโกรอยอนเนี่ยทุกทุกตัวเนี่ยเขาจะไม่นำมาขายนะอันนี้น่าจะมีขายบ้างบางคนอาจจะไม่ไปซื้อใช่ไหม อ่าเสื้อที่ว่าไม่น่าคิดว่ากลับมาขายนะครับนี่เสื้อฟรี เนี่ยเสื้อแรง เสื้อแรงเสื้อนี้เสื้อนี้ เสื้อนี้ยังมีวางขายอยู่อันนี้เสื้อนี้เสื้อฟรีเสื้อนี้แลกโคเทน เสื้อขั้นนะครับพวกเสื้อขั้นฟรีเนี่ยเสื้อกิจกรรมเนี่ย นี่เนี่ยไม่นำกลับมาขายพวกเสื้อกิจกรรม พูดเลยว่าเสื้อกิจกรรมเนี่ย ไม่นำกลับมาขายแน่นอน กะไว้เลย อันนี้ก็แลกเหมือนกันอันนี้ก็ของปลดล็อกตัวละคร นี่ก็แลคือว่าแลอยู่อยู่บางตัวนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูตัวผู้หญิงกัน
กระทั่ง
คิดว่าแลนะที่ว่ายังไม่ยังไม่แลน่าจะเป็นตัวนี้ ยังไม่แลนะครับตัวนี้ยังไม่แล
เอาดิ
ตัวนี้ยังไม่แลนะครับ แต่ก็ตัวไหนนี่ยังไม่แลอีก ก็มีประมาณนี้ในสองสามตัวที่ยังไม่แลนะครับรองเท้า เดี๋ยวเอาให้เร็วๆเลยนะที่ว่ามันแลนะ ที่ว่าไม่นำกลับมาขายนะครับแต่ว่าซื้อครั้งเดียวของหมดอ่ะนี่ นี่ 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 นี่เอานี่ ก็อันนี้เอาแจกอันนี้ อันนี้หมดของหมดแล้ว คืออันนี้กับอันนี้เนี่ยมัน ยังไงวะ แลปะวะ ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวไปใส่ชุดเดิมกันแป๊บนึง ผมขอไปใส่กลับใส่ชุดเดิมก่อนแป๊บนึงชุดเดิมใส่ดั้งเดิม อยู่ไหนวะ นี่เก่งแรก อ่าฮะต่อมานะครับก็ เข้ามาในส่วนของตัวผู้หญิงดีกว่า ชุดของผู้หญิง
ไม่จะมาเนี่ย
เดี๋ยวดูว่าไหนแลที่บอมไม่นำกลับมาขายนะ
เออเอา แม่มึงได้เต็มชุดป่ะนะหรือไอ้น่ะ
อันนี้ แลไม่นำกลับมาขาย
ไม่ไม่ไอชุดอะไรเมื่อกี้น่ะมึงได้เต็มชุดเหรอวะ
อันนี้ก็ไม่นำอันนี้มันก็หาซื้อได้แต่มันต้องใช้โคเทนนิดนึง
เฮ้ย จริงดิ
อันนี้แล อันนี้แลมันไม่นำกลับมาขาย นี่ก็แลมันไม่นำกลับมาขายมันแจกฟรี นี่ก็แจกฟรีมันไม่นำกลับมาขายนะทุกคน อันนี้ก็แลครับเพราะมันไม่ไม่ใช้เพชรอะไรสักอัน
ใช้เกมกดไปแล้วเฮ้ย
อันนี้ก็เป็นชุดโกรอยัลของผู้หญิง น่าจะมีคนทันนะ อันนี้หัวฟูๆเนี่ยน่าจะมีวางขายอยู่นะ อันนี้วางขายอยู่บ้างหรือว่าแลจำไม่ได้นะ
มาแล้วเว้ยเฮ้ย หายแต่วะ
หน้ากาก
ไม่มีแค่วันเดียวเหรอวะว่าใส่ละเอา
อันนี้ หาซื้อได้อยู่นะช่วงนี้
กูก็บ้า
นี่ชุดนี้แลนะครับ
อืม
ชุดนี้แลนะสิบสองวันที่ผมซุ่มมาจากไอของวันพันแมนนะครับ
วันเดียว
แลนะครับ นี่ก็แลคือพวกเสื้อแรงเสื้อโกรอยัลเสื้อกิจกรรมที่คนมาแจกฟรี หรือเสื้อที่มัน ที่เขามาวางขายใน ตู้ในแลกเป็นโทเค็นนะครับ นั่นแหละแลนี่ ฮะ แล้วครับ มีแล้วนิดนึง ส่วน กางเกงก็ที่มันยังไม่แลก็คือ อันนี้
เติมให้เก้าเก้าเก้าได้เออ
เกงไหนที่มันยังไม่แลอยู่ดิ
ระเบิดควันเยอะเออ
นี่เกงนี้ด้วยที่มันยังไม่แลนะ
ระเบิดควันกูกินระเบิดควัน
ก็จะเลื่อนดูเร็วๆรองเท้าก็พูดง่ายๆเลยครับว่ายังไม่แลนะครับ
ได้อยู่วะ
แลบ้าง เช่น
ไม่ดี
สีทองเนี่ยแลแน่นอน สองเนี้ย ไม่นานกลับมาขาย คือถึงอันนั้นจะวางขายแต่มันก็ต้องใช้โคเทน
ได้
อันนี้ก็ไม่วางขาย ไม่วางขาย ไม่วางขาย พูดไปแล้วว่าไม่วางขาย อันนี้ไม่วางขายเพราะมันต้องปลดล็อกแล้ว นี่ของชุดโก ชุดโก มีอันนี้ อันนี้ไม่วางขายมันเป็นของ ส้นสูงน้ำตรวจหรือเปล่าวะ
ไอ้กูลืมดูไปเลยว่ามันมีประมาณไหน
ประมาณนี้เนี่ยครับที่ว่าจะ
เรา เคย
ที่ว่ายังไม่ค่อยเลนะครับ
เคยภาคตก
เดี๋ยวแต่งให้เหมือนเดิมก่อน
ใช่ไหมกินละ ปากเปื้อนหมดแล้วล่ะ เขียว ปากเปื้อนหมดเลยเนาะ อร่อยมากเลย อร่อยก็กินเข้าไปดิ
ใส่รองเท้าก่อน
มาเว้ยฮาปี้วัน
โอเค
ไม่อยากให้
โอเคนะครับมัน
เวลาเวลา
เดี๋ยวขอไปดู skin ปืนกันดีกว่า skin ปืนผมก็ rare บางอันนะครับ ทุกคนที่ว่ามันไม่นำมาขายคือในในตู้สุ่มนั่นไหนครับ อันนี้นะครับที่ผมได้มาจากไหนไม่รู้จำไม่ได้นะเจ็ดชั่วโมงเมื่อวาน rare มากๆ skin ส่วนตัวสุดแต่ก็ดีมากเลยนะรัวสองแม่นยำหนึ่ง ลูกคนเดียวพื้นที่คือสำหรับคนที่บอกว่าชอบยิงรัวๆแม่นๆในไอตัวนี้เนี่ย เฟี้ยวนะครับ ถือว่าอะไรไอตัวหนึ่งคือตัวที่เขาให้ถาวรนะครับ นี่ระยะสอง
เจไทย
สำหรับคนที่บอกว่าอยากดึงหัวไกลๆนะครับ มันชื่อปืนประจำตัวของ Kelly the Swift เอ เค ไม่มีครับ เอ็ม
ลูกก็มีลูกกดยาใช้อยู่
สี่ไม่มีนะ สกาอันนี้ เป็นธรรมดาแต่มันก็เท่นะ ไม่บวกความสามารถแต่เท่มาก
เก่งจริงก็เข้ามาดิ ไอ้เหี้ยแม่งกูมาตายตอนนี้
ก่อสร้างไม่มีครับเอส เคไม่มี
ตายตอนไหนไม่ตาย
เอ็มสองสี่เก้าร้อยนัดไม่มีครับฟาร์มาสเอส
แม่งมาตายตอนที่
บี ดี ไม่มีครับ
ที่โดน
เอ็ม แปด ไม่มีครับเอ็ม
โดน
หกสิบ ไม่มี
โดนคนอื่นเอาสิ
แต่จะไม่มีอันนี้ครับเอ็น
โอ้ my god
จำกิจกรรมห้าวันได้ไหมครับ ที่เขาให้เล่น เอ เอ็น นะครับ เอ็น เก้าสี่โมงไปแล้วลงไปเล่นให้ได้อีกครึ่งชั่วโมงครับ แล้วก็เอามาสุ่ม เอ้ยเดี๋ยวกดผิดกดผิด จำได้เปล่าครับ จำไม่ได้ก็ลองมาดูกันว่าคุณได้อะไรถาวรเปล่า
เฮ้ยเกินโปเกิน
เนี่ยผมได้ผมได้ผมได้กดกดกลุ่มกดกล่องมา
วัดมันไม่เตะ
มันได้ถาวรออกเลย
ลูกสองอัด
นี่ไม่ได้เสียเพชรนะครับเป็นกิจกรรมฟรี
อือ
รัวสองระยะหนึ่ง magazine
อือ เด็ก
หนึ่ง ก็ดีนะครับยิงไกลๆเจ็บๆรัวๆ แต่ไม่ได้เติม damage ไง เฮ้ออันนี้แน่ แรง เพราะไม่ไม่ต้องมาขายครับ หมดหมดเลยเอาง่ายๆสีทองอย่างเงี้ย รัวสองลบระยะ แต่ลบเพิ่มความแม่นยำเนี่ยชอบเลยเนี่ยอาร์คอันเนี้ย ได้ขอให้อาร์มเพิ่ม damage เถอะ ไม่กับบวก magazine นะมัน ไม่มีอะไรพาราเฟียไม่มี skin ครับ
อุ้ยเหี้ยกระโดดยิงหัวลูกซอง
ก็พวกนี้ก็ไม่ค่อยจะมี skin ละ
ไอ้ชิคเก้น
ปืน เอ เอ็ม จี
ลำโพงแท้ซองยาวเฉย
ยังวางขายอยู่นะ อันนี้
เอาอัดเพื่อนมันออกจากเกมไปแต่แป้
ยังวางขายอยู่ มีไฟก็ยังวางขายอยู่ แต่มันได้มาฟรี
เฮ้ย
นี่อันนี้แหละครับ
กินดีๆสิลูก
เพราะเพราะมันมีแค่ใน rank สี่ วี สี่แล้วพอมันจบ
เอาผักไปไว้ไหนว่าเราไม่ให้ต่ายมันกินนะลูก
season แล้วเขาก็จะไม่กลับมา ให้เราเอ็นอีกแล้ว shotgun shotgun
เอ้ย
ให้ต่ายมันกินนะลูก
ช็อตนี้เลย
นี่ครับอันนี้น่าจะ
ขา กินดีๆนะลูกช้อนมันจะทิ่มเอา
rare หรือเปล่าวะน่าจะมีน่าจะวางขายอยู่
ช็อตผม
ยายไปเอาตัดไปตอง
ครับ กล่องละสามสิบห้า
ยาย
sniper ไม่น่ามีครับ
นี่
อันนี้จากตู้
ดีเลย
ยังไม่ได้ถาวรครับ ได้แค่เป็นวันนะ
โอ้
ไม่ต้องเอาหมาวางไว้นั่นน่ะ
ดูก็เท่นะ
ย
<coughs> พูดว่า rare ไหม
เออ
ใครมีตัวนี้ rare ไหม ถาวรท่านนี้ตัวนี้แน่ก็ rare นะ
เฮ้ย
เพราะไม่นำกลับมาขาย
What
กระทะนี่ rare ครับ
ซองยาว
เขาถึงเรื่องกระทะนี่คือโคตร rare เลย skin เนี้ย
ซองพวงแท้ซองยาว
กิน
ระยะไกล
เนี้ยโคตร
เฮ้ยไม่ใช่แล้วว่ะ
โคตร rare อันนี้ก็ rare ครับ ดาบนี้ก็ rare นะ ถือได้ด้วย
ระยะไกลเลย
ถือในหน้ารอได้ด้วย กระบอกนี้ก็ถือไม่ได้แต่มันเท่ดี
เร็ว
ด้านคันนั้นยังไม่มีนะฮะ <coughs> หมัดก็ยังไม่เติมก็ยังไม่มีหมัดฟรีครับ อันนี้ระเบิดแดงล้างน่าจะเป็นของแร่ไปแล้วข้อมูลเป็นที่ของกิจกรรม บูยาดีก็เป็นของกิจกรรมเหมือนกันนะครับ
เฮ้ยทำไมเจ็บ
โปสเตอร์อื่นๆไม่มีนะครับ ก็สำหรับ วันนี้ที่มันดูของของแร่นะครับ ก็ อยากฝากติดตามสำหรับสายฟรีสายเติมก็ได้เลยครับว่า
มาจับฟังที่เฉยวัด
ถึงคุณจะ
โอ้ my bro โอ้ my bro เออเพื่อนเก็บเก็บเก็บแท็บให้หมด เก็บวิ่งเก็บ เดี๋ยวกูจะเก็บบ้าง ถึง
มันไหนมันจะไม่แรเนี่ยมันก็จะ ดูเลยว่าว่าอันไหนแรเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนแล้วกูพูดที่อะไรวะเนี่ย วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เป็นไร